ถุงขยะไซส์นี้เหมาะกับถังขยะไซส์ไหน วันนี้มีคำตอบ ถุงขยะจริงๆแล้วมีหลายขนาดมาก แต่วันนี้จะมาแนะนำ3ขนาดที่เราใช้กันทั่วไป ขนาดแรกขนาด 18คูณ20 นิ้ว ก็จะเหมาะสำหรับถังขยะที่มีขนาด 10ถึง15 ลิตร ขึ้นอยู่กับความกว้างของปากถัง แล้ววันนี้ก็จัดมาให้ดูถึง 2 ขนาดทั้ง 10 ลิตร และ 12 ลิตร ไม่ว่าจะใช้ในห้องน้ำห้องครัวหรือห้องทำงานก็ได้หมด มีเชือกในตัวด้วยนะ เมื่อใช้เสร็จก็มัดเก็บได้เลย ขนาดที่ 2 ขนาดกลาง 24คูณ28 นิ้ว ก็จะเหมาะสำหรับถังขยะที่มีขนาด 30 ถึง 45 ลิตร เราก็จะจัดมาให้ 2 ตัว 40 ลิตร และ 45 ลิตร ไม่ว่าใช้ในห้องครัว สำนักงาน หรือในสวนก็ได้หมด ขนาดที่ 3 30คูณ40 นิ้ว ก็จะเหมาะสำหรับถังขยะตั้งแต่ 65 ถึง 100 ลิตร วันนี้จัดมาให้ตัวนี้ 65 ลิตร และ 95 ลิตร และถ้ายังใหญ่ไม่พอ เดี๋ยวพาไปดูที่ใหญ่กว่านี้ แถมตอนท้ายขนาดใหญ่พิเศษมากกว่า 100 ลิตร ต้องเป็นถุงตัวนี้เลย 36คูณ46 นิ้ว ใช้ได้กับถัง 100 ลิตร และ 110 ลิตร ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ได้หมด เท่านี้ก็รู้เลยใช่ไหมว่าถุงแบบไหนเหมาะกับถังไซส์ไหน และถ้าหากใครสนใจก็เข้ามาช็อปได้เลย ที่ชัยเจริญพัฒนากิจ